วันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ช่องน้องวาล์วพาเพลิน
ช่องน้องวาล์วพาเพลิน
วันนี้น้องวาล์วจะมาท่องสีค่ะ
น้องวาล์วจะมาท่องสีค่ะ
ตามคุณแม่นะคะ
ตามคุณแม่นะคะ
สี เขียว สีเขียว สีเขียว green
สี
สีเขียว ยืนดีๆค่ะน้องวาล์ว สีดำ
สีดำ
ภาษาอังกฤษ black
black black
สีดำ
สีดำ
สีฟ้า
สีฟ้า
blue
blue สีฟ้า
สีแดง
สีแดง
red
red สีแดง
สีขาว
สีขาว
white
white สีขาว
สีเหลือง สีเหลือง
สีเหลือง
yellow
yellow
สีชมพู
สีชมพู
pink
pink สีชมพู
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
ในช่อง YouTube
ในช่อง YouTube
น้องวาล์วพาเพลิน
น้องวาล์วพาเพลินด้วยนะ บ๊ายบาย